สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะ พี่เพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก่อนไปทำงาน ทำกับข้าวอีกแล้ว ทำกับข้าวอีกกินอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็ผัดปลากระป๋องใส่ไข่ บีบมะนาวแซ่บแซ่บ แซ่บเองทำเองกินเองนักเลงพอค่ะ <laughs> เอ่อหอมแดงตะไคร้ แล้วก็ต้นหอม พริกสดมะนาวกระเทียมค่ะไข่ปลากระป๋องค่ะ แล้วก็เจียวไข่ลงไปก่อนค่ะไข่ขยี้ไปก่อนค่ะ ขยี้ให้ไข่สุกไปก่อนค่ะ ไม่ต้องสุกมากก็ได้ค่ะ โอเค ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่ถ้วยไว้ไปก่อนค่ะ โอเคแล้วก็เจียวกระเทียมผัดกระเทียมเจียวกระเทียมลงไปก่อนค่ะ โอเคหอมหอมอืม ง่ายง่าย อ๋อใส่ปลากระป๋องลงไปค่ะ คนกินคนเดียวแล้วก็ ปลากระป๋อง อ่า กระป๋องเดียวก็พอค่ะ โอเค หอม ทำเป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะโอเค ป๊าด กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสเลยค่ะเตรียมปรุงรสเลยค่ะน้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำปลานิดนึงค่ะ น้ำมันหอยนิดนึงค่ะ ซอสฝาเขียวนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะที่เรา เจียวเมื่อกี้ โอเคแล้วค่อยๆคนค่ะ ว้าว อือหือน่ากินมากเลยค่ะ วิธีทำนะคะอาจจะแตกต่างกันไปวิธีทำแต่ละบ้านแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ วิธีทำอาจจะแตกต่างกันไปค่ะ โอเค ถ้าท่านไหนชอบแบบไหนปรุงแบบไหนก็จัดได้เลยค่ะ อันนี้ไม่นานแป๊บเดียวก็สุกค่ะปลากระป๋องก็สุกแล้ว แล้วก็ใส่พริกหอมแล้วก็ตะไคร้ลงไปเลยค่ะ อืมค่อยๆคนค่ะ หอมหอม ผัดไปอีกสักพักหนึ่งแป๊บหนึ่งก็สุกเรียบร้อยเพราะว่ากินดิบได้หมด ส่วนมากถ้าเรายำปลากระป๋องก็ กินดิบได้หมดเลยค่ะตะไคร้หอม พริก น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่ต้นหอมนะคะ อืม หอมมากๆค่ะ น่ากินมากๆค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ โอเค เราก็ใส่ต้นหอมลงไปเลย โอเค แล้วก็คนอีกแป๊บ โอเค ประมาณนี้แหละค่ะ โอเค สุกเรียบร้อย ตักใส่จานกันเลยค่ะ โอ้โห น่าทานมากค่ะ อืม ไปกันเลยค่ะ ไปทานข้าวกันเลย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านค่ะ โอ้ ลืมบีบมะนาวลงไปด้วย บีบมะนาวลงไปด้วย โอ้ เปรี้ยวๆ แซ่บๆ เลย บีบมะนาวไปเลยค่ะ ว้าว ท่านไหนชอบเยอะก็บีบเยอะเลยค่ะ โอเค ไปกันเลย ทานกันเลยค่ะ